ครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะวันนี้เกิดอะไรขึ้น เชฟน้อยนำทีมเต็มคนทั้งหมดเลยมา 5 คนนะครับ เนื่องด้วยว่าทีมของเราเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะหลักๆเนี่ยจะเป็น 3 คนนะครับที่อยู่ด้านหน้า อีก 2 คนจะเป็นอาจารย์ผู้ช่วยที่อยู่ด้านหลังช่วยเรานะครับ อาจารย์แต่ละท่านแต่ละวิทยาลัยนะครับ หรือแต่ละโรงเรียนนะครับ หรือสถาบันเนี่ย จะมีเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เป็นโขดหินที่เป็นรูปร่างโฟมใช่ไหมครับอาจารย์เบิร์นเป็นอะไรบ้างครับ
ครับผม อาจจะเป็น ก้อนหิน มีก้อนหิน มีขอนไม้นะครับ หรือมีกิ่งไม้ก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์มาทำเป็นโครงสร้างนะครับ
ครับ จัดรวมกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ เราก็มาสร้างเป็นโมเดลขึ้นมานะครับ หรือแบบขึ้นมานะครับ พอเราสร้างเป็นแบบขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เราต้องดูด้วยว่าหน้างานอ่ะเขามีโต๊ะให้เราใหญ่เล็กขนาดไหน
ครับผม
งานนั้นที่ใช้งานประกวดหรืองานจัดโชว์เขามีคอนเซปต์อะไรนะครับ แล้วเราก็จัดตามนั้น แต่สำหรับวันเนี้ยเราในคอนเซปต์ก็คือสวนดอกไม้ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
เราก็จะเอาพวกวัสดุที่มันเป็นโครงเป็นพวกอะไรอ่ะ อันนี้เป็นโฟมเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่อันนี้คือวัสดุที่ประดิษฐ์เองนะครับ ประดิษฐ์มาจากโฟมนะครับ
ครับ เอามารวบรวมทำ
แล้วนำมาทาสีใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จริงๆมันไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่โตขนาดนี้นะครับ มันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เราจะมาวางเทินวางซ้อนกันนะครับ บางทีมันเตี้ยเกินไป เราต้องหาอุปกรณ์อื่นมาเสริมมาหนุนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ใหม่โทษนะครับ อาจารย์ใหม่ถือขยับชิ้นนี้นิดนึง เรามูฟชิ้นนี้ให้อาจารย์ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเห็นไหมครับ ด้านในเห็นไหมครับ อย่างเนี้ยนะครับ พอเราวางไปเสร็จปุ๊บเราสร้างโมเดลหรือสร้างแบบตามจินตนาการของเราเสร็จทั้งนี้ทั้งนั้น อาจารย์ที่ทำจะต้องมีความรักความชอบเกี่ยวในด้านไหนบ้างครับอาจารย์เบิ้ล
ใช่ครับ ต้องมีความรู้อันดับแรกต้องมีความรู้ด้านศิลปะนะครับ
ครับ
ครับก็คือการนำศิลปะมาใช้ในการจัดตกแต่งนะครับ แล้วก็ความรู้อีกด้านหนึ่งความรู้ด้านช่างนะครับ ก็คือมีสามารถออกแบบเขียนแบบร่างแบบได้นะครับ
ครับ แบบเนี่ยมีด้วยกัน2แบบ มีแบบที่เขาเรียกว่าคิดเอาหน้างานนะครับ
นะครับคิดมันจะอยู่ในนี้นะครับ
ใช่หรือว่าเราเรียกว่าเสริงสดนะครับ เสริงสดเลย อีกแบบหนึ่งคือแบบที่
โดย
drawing หรือเขียนเอาไว้ล่วงหน้า
ใช่ครับ
หรือมีการวางแผนเอาไว้นะครับ
ที่เป็นผักผลไม้ที่แกะสลักนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เราก็ ใช่ครับเราก็นำดอกไม้ที่เราเรียนกันนี่แหละครับที่เรียนผ่านมา4วันนี่แหละครับ มาจัดนะครับ
มาจัดนะครับแต่ก่อนที่จะจัดเนี่ยเวลาอาจารย์ทุกท่านทำออกมาเสร็จอาจารย์ทุกท่านจะต้องปิดพลาสติกตามที่เราตกลงกันแล้วเก็บเข้าตู้เย็นใช่ไหมครับพอเก็บเข้าตู้เย็นกล้องทันไหมครับเราก็จะเอาผลงานที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ย เอาใส่ภาชนะนะครับแล้วแยกเป็นประเภทถูกไหมอาจารย์เบิ้ล
ใช่ครับต้อง
นะครับแล้วก็ปิดพลาสติกเก็บในตู้เย็นแล้วก็เตรียมที่จะเอามาเตรียมจัดนะครับ เริ่มต้นเลยล่ะเราจะต้องแบ่งชนิดของดอกไม้ใช่ไหมอาจารย์เบิ้ล
ดอกไม้
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับอาจารย์เบิ้ล
เราต้องมีน้ำเย็นนะครับหรือน้ำผสมน้ำปูนใสนะครับแช่ ผักผลไม้แกะสลักครับผม
ครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า ผักและผลไม้ที่เราเอามาจัดเนี่ยมันคือการเอาผักมาตัดเนื้อเยื่อของมันพอตัดเอาไว้นานๆปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์บีเราคุยกันไว้แล้ว มันคายน้ำหรือมันเหี่ยวได้ง่ายมันจะไม่เหมือนดอกไม้สดนะครับเพราะดอกไม้สดเนี่ยมันจะมีก้าน
มีก้าน
มันมีก้านแล้วมันไปเลี้ยงที่กลีบดอกกลีบใบถูกไหมครับแต่อันนี้คือการหั่นผักพอหั่นไปนานๆปุ๊บแล้วมาถูกอากาศนานๆมันเป็นไงมันเหี่ยวงั้นก็ต้องปิดพลาสติกแล้วก็แช่น้ำเวลาจะใช้นะครับ โอเคครับสำหรับโต๊ะนี้นะครับก็จะเป็นดอกไม้คล้ายๆโต๊ะเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเป็นพวกดอกไม้ต่างๆนะครับด้านขวามือนั้นเป็นอะไรครับอาจารย์เบิ้ลขา
อันนี้เป็นสีผสมอาหารที่เราจะนำมาระบายสีดอกไม้นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ก็จะระบายดอกลีลาวดีนะครับเราจะใช้สีเหลืองนะครับส่วนกล้วยไม้เรากล้วยไม้ก็แต้มสีเหลืองนะครับส่วนกุหลาบก็จะเป็นชมพูกับเหลืองนะครับ
ครับแล้วก็ดอกเบญจมาศวันนี้อาจารย์เบิ้ลจะลงสีเป็นสีอะไรดีครับ
อันนี้น่าจะลงชมพูเหลืองอ่อนๆนะครับ
ครับ
เราลงแค่สีเหลืองสีเดียวนะครับอาจจะเป็นสีเหลืองแก่ก็ได้ครับลงแค่เกสรนะครับ เพื่อให้ดอกกล้วยไม้มีความเสมือนจริงนะครับเป็นดอกกล้วยไม้ขาว ไส้ข้างในเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะลักษณะนี้นะครับ เราต้องการแค่นี้นะครับสมมติว่าถ้าเราไปโชว์งานก็วันแรกขาวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมสีชมพูแล้วก็
หรือม่วง
สีที่ใช้วันนี้มีการผสมนะครับเหลืองมะนาวกับเหลืองไข่นะครับ
ครับ
โดยให้เหลืองไข่มากกว่าเหลืองมะนาวนะครับ
ครับถ้ามะนาวเนี่ยเยอะเกินไปมันจะวิ้งเนาะเวลาถ่ายรูปมา
ครับผม ใช่มันจะออก มันจะสะท้อนแสงนะครับเหลืองมะนาวเป็นเหลืองสะท้อนแสง
เอาไม่ดอกเดียวเนาะจ้ะ
นะครับต่อไปเราจะมาย้อมสีดอกกุหลาบนะครับของเราจะเป็นโทนสีเหลืองชมพูนะครับ โทนสีเหลืองชมพูนะครับของเราข้างในซอกกลีบจะเป็นสีเหลืองนะครับส่วนปลายกลีบจะเป็นชมพูนะครับ
ยังไม่หมด นะคะ
นะครับ
สวยยังคะอาจารย์เบิ้ล
สวยแล้วครับ
สวยแล้วขอกุหลาบแย้มด้วยค่ะไหนๆอาจารย์เบิ้ลย้อมแล้วก็ไปเลยคนเดียวอาจารย์เบิ้ลแบบหญิงอาจารย์เบิ้ลแกอยู่ในวังแกจะเป็นหญิงประดิษฐ์นะคะอาจารย์ขา
นะครับ
อาจารย์น้อยอย่างที่บอกอาจารย์น้อยอยู่หลังวัง
นะครับแล้วก็ลงสีเหลืองก่อนนะครับ
ค่ะ
ใช้เหลืองอ่อนนะครับ ลงตรงกระป๋องนะครับหรือตรงโคน
จำไม่ได้หล่อนลงเยอะอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยถาดหนึ่งหัวไชเท้าอีกถาดหนึ่งที่เมื่อคืนเราจ้วงกันอะ
นะครับ
เออ แม่อาจารย์บีคิดเหมือนพี่เลย เดี๋ยวพอเราหันหลังปุ๊บใช่ไหมอาจารย์เบิ้ลหันหลังปุ๊บทำไงลูก
นะครับ
อาบน้ำให้มันเลยใช่ไหมอาบน้ำสี
ระบายให้เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูไม่ทันใช่ไหมหนูก็เรียก
นะครับ อันนี้คือกลีบนอกนะครับ
อาจารย์ใหม่เนาะมาช่วย
แล้วก็ข้างในเราก็ ใช้ผู้กันแต้มตรงโคนกลีบนะครับ
ค่ะ เห็นไหมครับ ใครไม่เห็นช่วยแจ้งให้ได้ไม่ใช่ช่วยแจ้งให้ได้ช่วยแจ้งสามารถแจ้งได้นะครับผม เราจะได้ทราบนะครับตอนนี้มีผู้เรียนทั้งหมดกี่คนแล้วเอ่ย78นะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ
นะครับ นะครับต่อไปเราแต้มสีชมพูนะครับแต้มเฉพาะส่วนปลายนะครับ
สวยอ่ะ สวยไหมเจมเบิล
สวยครับ
สวยเหมือนอะไร
สวยเหมือนคนระบาย
กูเกลียดมากเลยประโยคนี้
สวย
เอาใหม่สวยเหมือนอะไร
สวย
เร็วๆจันเบิล
สวยเหมือนหนู
ให้คิดใหม่แล้วพูดใหม่สวยเหมือนอะไรอาจารย์คะ
ไม่รู้
เมื่อกี้ยังบอกว่ากุหลาบบานสวยเหมือนคนแก่
อ๋อสวยเหมือนคนแก่ครับอันนี้เชฟน้อยแก่นะครับ
ดังนี้ฉันอุตส่าห์แกะให้ตั้งกระสอบหนึ่งจะมาบอกว่าสวยเหมือนคนระบายเดี๋ยวเถอะ
เขาไม่อยากชมหรือเปล่า
ฮะ
เขาไม่อยากชมหรือเปล่า
เขาก็สวยอยู่คนเดียวเนี่ยใครใครมองอาจารย์เบิ้ลน่ะเป็นเด็กเลียงสาอาจารย์ผู้น่าสงสารไร้ซึ่งแบบความแบบ อะไรอะเจนสนามแต่จริงๆอาจารย์เบิ้ลเนี่ย นะคะเงียบๆฟาดเรียบนะคะอาจารย์ขา
สีที่เราใช้เป็นสีผสมอาหารนะครับเป็นสีผงนะครับแล้วมาระบายน้ำนะมาละลายน้ำนะครับ
อ้าวเมื่อกี้บอกแล้วนี่
หรือเป็นสีผสมอาหารที่เป็นน้ำก็ได้นะครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วไม่เหรออาจารย์
นะครับ เมื่อเราได้หน้าดอกแล้วเราอาจจะมาแต่งตรงข้างๆกลีบนะครับ
ค่ะ
ให้มีความเข้มเป็นบางช่วง
ค่ะ
นะครับ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดย้อมอาจารย์แล้วน้ำอ่ะสีมันไหลแล้วทำยังไงอ่ะที่เราเคยทำกันอ่ะ อาจารย์จำได้ป่ะ ที่เรา
ใช้ซับสีก็คือ เราจะ
เอาบอกความจริงเข้าไปแหละที่เราทำกันอะ ถ้าหรูหน่อยเราใช้อะไรอาจารย์
ใช้ทิชชู่ซับครับ
แล้วถ้างานเยอะๆเราทำกันยังไงวะนะที่เราไปออกงานสมัยก่อนอะบอกเขาไปเถอะ
จำไม่ได้ หนูจำไม่ได้
จ้ะ เนี่ยพอออกเรือนแล้วมีความจำเสื่อมอย่างเงี้ยอาจารย์เบิ้ล
เนี่ยครับ ยังไม่มีครอบครัวเลยครับ
จริงอ่ะ
จริง
โอ้ยประกาศออกสื่อทั่วประเทศไทยเลยนะ
ไม่มีใครมาจีบเลย
คืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดทำเยอะๆแล้วกระดาษทิชชู่หมดไม่พอจริงๆอาจารย์เบิ้ลบอกเขาไปจริงๆเหอะเราจะไม่ต้องแอบแอ กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ หรือกระดาษฟางกระดาษอะไรวางนะครับแล้วเราก็จับหน้ามันอะ วางลงไป สีมันจะที่เราย้อมเอาไว้ตรงนี้นะครับมันจะไม่เยิ้มจนเกินความต้องการคำว่าสีที่เราย้อมตรงนี้ไม่เยิ้มคือบางทีเราทานแล้วมันเยอะเกินไปนะครับมันจะไม่เยิ้มแล้วเราจับหน้ามันคว่ำลงกับกระดาษหนังสือพิมพ์เอาไว้นะครับ โอเคไหมครับ ในกรณีถ้าเกิดย้อมมาแล้วแล้วสีเข้มไปล่ะอาจารย์เบิ้ลเราทำกันยังไงเราแก้กันยังไงที่ผ่านมา
เราจะนำไปล้างน้ำนะครับล้างน้ำ
นะครับหรือเอาสเปรย์ฉีดไล่ล้างมันอยู่เรื่อยๆแล้วสีมันก็จะจางลงนะครับอาจารย์เบิ้ลนะอยากให้เอาดอกบานอยู่ในมืออาจารย์เบิ้ลด้วยนะครับ อาจารย์จะเห็นไหมครับว่าสีของสองดอกนี้นะครับ มันจะต้องเป็นอยู่ในเฉดเดียวกันหรือใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นเวลาเราแกะหรือเราทำงานที่เป็นหมวดหมู่หรือเป็นเซตขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมีการเล่าเรื่องด้วยใช่ไหมอาจารย์เบิ้ลว่า
ใช่ครับ
หรือวางแผนด้วยว่า
เพราะ
งานนี้เราจะใช้โทนสีอะไร
มันต้องมาจากสายพันธุ์เดียวกันนะครับถ้ามันวางกลุ่มเดียวกันก็ต้องมาจากสายพันธุ์เดียวกันนะครับ
ครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเชฟน้อยแกะเคนแครอทอย่างเงี้ยแล้วไปจัดรวมกัน เป็นกุหลาบเหมือนกันอาจารย์ลองมองดูสิสีแครอทมันดูแบบว่าแข็งทันทีเลยใช่ไหมครับดังนั้นวัสดุที่จะใช้ในการแกะหรือในการที่จะเอามาเล่าเรื่องสำคัญไหมครับอาจารย์
มีความสำคัญครับเรื่องสี
นะครับ
นะครับ
ก็เลยต้องฝากเรียนให้อาจารย์ทราบด้วยนะครับอันนี้คือเทคนิคต่างๆที่อาจารย์บางท่านไม่เคยทราบมาแต่อาจารย์บางท่านก็เคยผ่านมาแล้วนะครับว่าเอ้ยเรื่องแค่นี้ไม่ต้องสอนฉันหรอกฉันรู้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการย้อมสีจะเหลืออีกหนึ่งดอกค่ะอาจารย์เบิ้ลค่ะรบกวนดอกเบญจมาศด้วยค่ะ อาจารย์บีอันนี้ใส่ไว้ในนี้เนาะ แล้วเธอก็เช้าเนี่ยเธอก็เปิดเพลงปลาบูทองแล้วย้อมไป
ดอกเบญจมาศนะครับของเราจะเป็นโทนสีเหลืองแล้วก็แต้มชมพูนิดๆนะครับ
ค่ะ อุ้ย
ก็อาจจะระบายสีเหลืองไปตามกลีบก่อนนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่ระบายทั้งกลีบนะครับอาจจะระบายแค่โคนกลีบนะครับแล้วส่วนปลายเราก็แต้มสีชมพูนะครับ ถ้าเราระบายสีทับกันนะสีอาจจะเพี้ยนชมพูเหลืองก็อาจจะกลายเป็นส้มนะครับ
ส่วนสีเนี่ยอาจารย์เราสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจินตนาการได้อีกด้วยใช่ไหมครับเช่น เกิดพี่เชฟน้อยอ่ะเกิดชอบเป็นปลายสีม่วงอ่อนๆอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ชมพูอมม่วง
ได้ครับเพราะดอกไม้ก็ทุกวันนี้ดอกไม้มีหลายเฉดสีนะครับถึงจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันก็ตามนะครับ
แต่ต้องอิงดอกไม้สีที่ใช้จริงๆด้วยนะครับน้อยเคยไปเจอเด็กอยู่คนหนึ่ง มันเถียงข้างๆครูๆเนาะ เราก็ไปเป็นกรรมการตัดสินมันบอกว่าไงไหม บอกเฮ้ย ทำไมเป็นกุหลาบสีออกฟ้าอมน้ำเงินอย่างนี้มันบอกว่าแม่หนูไม่ผิดนะถามทำไมอะลูก ก็วันศุกร์ไงคะดอกกุหลาบสีน้ำเงินอมฟ้าบอกมึงเคยโดนตบกลางงานไหมเนี่ยฮะ นะคะ ก็เลยบอกมันไม่ได้ลูกอันนั้นคือดอกไม้ที่เราเอาไว้ส่งกันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ใช่ไหมไม่บอกแหมหนูทำกระดอกกุหลาบสีน้ำเงินเนี่ยถือว่าไม่ผิดนะบอกจ้ะงั้นมึงไปเวทีอื่นเวทีนี้กูไม่รับนะคะ
นะครับเราเป็นแค่สีเหลือบๆชมพูนะครับ
ค่ะ ไส้เพิ่มสีนิดไหมที่รักพี่ว่ามันเบาไปนิดนึง สวยกว่าจ้ะ โอเค อ่อนไปไหมที่รักแบบว่าให้มันเหลืองเหลืองหรือส้มขึ้นมานิดนึงอ่ะ เดี๋ยวหนูฉีดน้ำแล้วมันละลายหมดนะครับ เราก็ปรึกษากันกระซิบกันอย่างเงี้ยนะครับบางทีอาจจะกระซิบกันดังบางคนบอก สองคนที่ชอบทำงานฉีกหน้ากันอันนี้เราทำกันอยู่อย่างเงี้ยประจำอยู่แล้วนะคะ
ไม่ <laughs> เราขำๆคุยกันขำๆ
เราจะเถียงกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องประจำเกือบ20 ปีแล้วมั้ง10 กว่าปีเราก็เถียงกันอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าอาจารย์หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเจอเชฟน้อยบ่อยเจอแต่ อาจารย์เบิ้ลใน บุคลิกนางเอกอะเนาะแล้วพอเจอเชฟน้อยแป๊บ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 ปุ๊บเลยบอกว่าดูซิเชฟน้อยกัดอาจารย์เบิ้ลน่าสงสารจังเลยจริงๆอะ อีนางเอกเนี่ยนะตัวแสบเลยล่ะค่ะคุณสังเกตสินางเอกได้
ได้กินตลอดอ่ะ
พระเอกไปกินทุกทีอีตัวโกงได้ไหมเบ ตัวโกงได้ตอนไหนตอนพระเอกเมา
เฮ้ยนางเอกจะโดนข่มขืนไง
ว้ายอย่างนี้ช่างคิด
โดนพระเอกข่มขืน
นะ ทำท่าตกใจเลยอาจารย์บางท่านตกใจอู้ตายแล้วอาจารย์เบิ้ลนะฮะ อาจารย์เบิ้ลน่าสงสารเนาะชีวิตแก
ครับ
เหมือน นางเอกผู้กำพร้า
ถ้าไม่มีสีผสมอาหารใช้สีอะไร
งานแกะสลักนะครับซึ่งลวดที่เราใช้ต้องมีความแข็งแรงนิดนึงนะครับถ้าเหมือนดอกไม้ประดิษฐ์อาจจะเป็นลวดที่มีความนิ่มนะครับแต่แกะสลักดอกไม้แต่ละดอกจะมีน้ำหนักเยอะนะครับเราต้องเลือกลวดที่มีความแข็งนะครับเพื่อจะได้ไม่แกว่งนะครับดอกไม้เราจะได้ไม่แกว่งจะได้อยู่ คงที่นะครับเนี่ยครับ
ครับ
ลักษณะการทำไม่ต่างกับการ ทำดอกไม้ประดิษฐ์เลยนะครับก็จะมีลวดที่เป็นเส้นหลักนะครับแล้วก็ ช่อนี้ใช้สำหรับปักดอกกุหลาบนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีการทำเป็นกระป๋องนะครับตรงนี้จะเป็นกระป๋องของกุหลาบนะครับ
ค่ะ กุหลาบ เบญจมาศกระดังต้อนะคะ หรือแม้กระทั่งดอกดินสอใช่ไหมคะได้หมด
ครับผม อันนี้จะเป็นลักษณะเป็น ต่อไปก็อาจจะ
หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้อันนี้
ต่อไปอาจจะเป็นเหมือนลักษณะของกกมะลินะครับที่เราทำก้านนะครับเราก็เตรียมประมาณนี้ไว้เวลาเราใช้สำหรับจัดดอกไม้ที่มีขนาดเล็กนะครับเหมือนดอกแก้วดอกเข็มหรือดอกเหลาดินสอก็ได้นะครับ ดอกไม้ที่เราปักไปมันจะออกมาเป็นทรงพุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ จะพุ่มเล็กพุ่มใหญ่เราสามารถปรับเปลี่ยนเอาตามความชอบของเราได้ใช่ไหมอาจารย์เบิ้ล
ใช่ครับเราก็สามารถดัดให้กลางออกกันนะครับให้ดอกไม้กลางออก
ชุดนี้ใช้มาหลายสิบปีแล้วนะครับเรียกว่าตั้งแต่ยังสาวๆอยู่นะครับ
ครับผมเราทำครั้งเดียวอยู่ได้นานนะครับก็คือเวลาเราใช้งานเสร็จเราก็ดึงดอก
ออก
ออกนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับ
ครับ ต่อครับหมดยังครับในเรื่อง ไม้
แล้วก็ไม้ที่เราใช้ก็เป็นไม้เสียบลูกชิ้นปกตินะครับเป็นไม้ไผ่นะครับ
ตามขนาดที่ต้องการ
ลักษณะ ก็ตามขนาดนะดอกเล็กก็อาจจะเล็กหน่อยถ้าดอกใหญ่อาจจะใช้ไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วนำมาพันฟอลเทปนะครับ
ครับ
การพันฟอลเทปนะครับเราก็จะพันจากตรงปลายแหลมนะครับ
กล้องมาใกล้นิดหนึ่งก็ได้นะคะเราไม่กินคุณหรอกค่ะ นะคะ เราฉีดยาแล้วค่ะ2 เข็มนะคะ
นะครับเราจะพันตรงปลายแหลมนะครับโดยห่างจากปลายแหลมประมาณ ครึ่งเซนติเมตรนะครับตรงนี้ถ้าเราพันหมดทั้งอันนะครับตรงนี้เวลาปักหรือเสียบ ดอกไม้มันจะเสียบยากเราถึงต้องเว้นไว้นะครับ
ครับ
ถ้าหากเราเว้นไว้เยอะนะครับมันก็จะเกิดช่องว่างระหว่างดอกกับก้านก็จะเห็นไม้ เป็นสีไม้นะครับเราก็ต้องพันฟอลเทปนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องพันประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับ
ครับ
แล้วเราไม่จำเป็นต้องพันหมดไม้นะครับอาจจะเว้นไว้สัก 3-4 นิ้วนะครับเพราะตรงส่วนที่เราเว้นไว้ข้างนี้มันจะ ปักลงไปในโฟมจัดดอกไม้นะครับปักลงไปข้างในนะครับเลยจึงไม่จำเป็นต้องพันให้หมดนะครับเป็นการประหยัดฟอลเทปด้วยครับ
ครับ อาจารย์ครับระหว่างลวดต้นแบบนี้ที่เราเตรียมไว้กับไม้อ่ะอันเนี้ย ใช้แตกต่างกันยังไงครับ
ไม้เนี่ยครับสามารถเราจะปักเป็นดอกเดี่ยวนะครับปักเป็นดอกดอกส่วนลวดต้นเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือช่วยเพิ่มความเป็นธรรมชาตินะครับเช่นดอกไม้ที่มีดอกเล็กดอกกลางดอกตูมแล้วก็นำมาจัดเป็นช่อนะครับแล้วก็
สามารถดัดได้ไหมครับ
สามารถดัดได้นะครับดัดลักษณะนี้ครับก็จะเป็น
ดัดตามรูปทรงที่เราต้องการใช่ไหมอาจารย์เช่นจะโยกซ้ายโยกขวาก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันก็จะมีลักษณะการทอดดอกนะครับนะครับ นะครับ
อาจารย์พอเข้าใจนะครับโอเคนะครับ อันดับต่อมาเลยครับอาจารย์ครับลักษณะต่อมาก็คือใบไม้ที่เราใช้ครับอาจารย์ เราจะมีหลายหลากชนิดนะครับอาจารย์รบกวนเดี๋ยวอาจารย์ยกทางฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวพี่ยกให้หนูอธิบายไปเลย เอาวางไหม มันไม่เหมือนกับเราปักเลยเนาะปักเลยเราก็ทรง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 นี่ต้องอธิบายทีละอย่าง
ดอกใบไม้ที่เราเลือกนะครับจริงๆเลือก วัสดุใกล้ตัวก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเหมือนกับ ที่สาธิตนะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็เก็บใบไม้ข้างบ้านหรือข้างวิทยาลัยนะครับมาจัดได้เลยนะครับ
ครับ ทีนี้เวลาเราจัดอาจารย์เบิ้ลทำไมเรามีใบไม้หลายหลายหลากอย่างตรงนู้นเราก็ยังมีอีกหลายหลากเลยใช่ไหมหลายสายพันธุ์กันนะครับเพราะอะไรครับ
ครับผมก็คือเราอิงจากตั้งแต่เริ่มการแกะแล้วนะครับเราแกะเลียนแบบธรรมชาติวิธีการจัดเราก็จะเลียนแบบวิธีการจัดแบบธรรมชาตินะครับดอกไม้แต่ละดอกหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับใบไม้แต่ละชนิดก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นเวลาเราจัดดอกไม้กับใบไม้
ถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้ควรให้มีลักษณะใกล้เคียงกันเช่น มีการแกะดอกกุหลาบนะครับใบไม้เราก็ควรใช้ใบกุหลาบหรือถ้าไม่มีใบกุหลาบอาจจะหาใบไม้ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับใบกุหลาบนะครับแต่ไม่จำเป็นต้อง
ใบพุธ ทุกอย่าง
เหมือนกันนะครับเอาตามที่สามารถหาได้นะครับ
ใช่ครับนะครับก็อย่างที่อาจารย์เบิ้ลบอกนะครับใบไม้นะครับกับดอกไม้เนี่ยบางทีมันต้องพยายามเข้าเซตกันแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆถ้าสำหรับงานที่เราใช้ประกวดหรืองานโชว์จริงๆอาจารย์ต้องพยายามเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยเรามีใบไม้ปูพื้นไว้ก่อนแล้วเวลาที่เราจัดเป็นช่อๆเราต้องมีใบไม้ที่แบบว่าดูแล้วมันหลายหลากนะครับมันจะได้ดูว่าเฮ้ยนี่มันออกมาจากต้นนี้จริงๆเหรอมันออกมาจากอันนั้นจริงๆเหรอนะครับอย่างที่วันก่อนที่อาจารย์เขาขึ้นสไลด์ให้ อาจารย์หลายๆท่านดูคือแบบยกตัวอย่างเช่นต้นปุ้ยเซียนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมี ดอกปุ้ยเซียนออกมานะครับ
ดอกไปเสีย
ต้นชบาก็มีดอกชบาบานออกมานะครับแต่วันนี้เราไม่สามารถหาต้นลีลาวดีให้คุณได้นะครับก็อาจจะเอาใบอื่นมาประยุกต์หรือปรับเปลี่ยนเอาให้มันแตกสายพันธุ์ให้แตกต่างกัน บอกแหมมีเวลาเตรียมตัวนะครับแล้วทำไมไม่หาใบให้มันเหมือนกัน จริงๆแล้วการจัดโครงการไอ้ที่มันใหญ่โตเวอร์วังอย่างเงี้ยเราเพิ่งนึกกันเมื่อวานเนี้ยตอนบ่ายๆนะครับว่า เราอยากจะให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็นของสวยๆงามๆในฝีไม้ลายมือของเราอาจจะไม่สวยสุดสะดุดตาสำหรับถูกใจอาจารย์บางท่านแต่เราทำจากหัวใจเช่นเดียวกันนะครับโอเคไหมครับ
ครับผม
งั้นขออนุญาตเก็บใบไม้ออกก่อนเนาะ ทีนี้เริ่มต้นเลยอาจารย์เบิ้ล เราอ่ะสองคนเดี๋ยวเราจะต้องช่วยกันเริ่มลงนะครับแต่เราจะลงเร็วก็ไม่ได้อีก พี่จะค่อยๆไล่ถามอาจารย์เบิ้ลเนาะแล้วอาจารย์เบิ้ลยิงคำตอบพี่ก็แล้วกันเนาะ อันดับแรกเลยเรามีรูปแบบฟอร์มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีแบบมาเรียบร้อย สิ่งที่เราจะต้องลงอันดับแรกเลยคืออะไรครับอาจารย์
เราต้องลงใบไม้ที่อยู่สูงก่อนนะครับเพราะ อยู่สูงนะครับแล้วก็เราต้องดูว่า
ครับ
ดอกไม้ชนิดนั้นดูสายชนิดของการกำเนิดของดอกไม้ด้วยนะครับเช่นกล้วยไม้มันจะกำเนิดจากต้นไม้ใช่ไหมครับโดยส่วนใหญ่หรือว่าอยู่ในที่สูงนะครับถ้าลักษณะแบบนี้เราจะอาจจะเอากล้วยไม้ไว้ข้างบนนะครับไว้
ครับ
ตรงมุมสูงนะครับลักษณะประมาณนี้ครับกล้วยไม้จะไม่อยู่ต่ำนะครับถ้ามีดอกบัวดอกบัวจะไปอยู่สูงก็ไม่ได้ดอกบัวต้องอยู่ตรงส่วนด้านล่างนะครับประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ ได้ครับ ครับ แต่ทีเนี้ย พี่เชฟแนะนิดนึงในกรณีกล้วยไม้สายพันธุ์ของอาจารย์อ่ะคือแคทริยา ถ้าเกิดเราไปไว้บนบางทีอะดอกมันหนัก
ครับผม
เราจะต้องย้ายตำแหน่งมาอยู่ตามโขดหินตามอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ครับ
เนาะบางทีเปลี่ยนตำแหน่งได้ขึ้นอยู่ความเหมาะสมด้วยนะครับว่าการออกแบบของเราเพราะว่ากล้วยไม้อะบางทีถ้าเป็นกล้วยไม้ป่าช่อเล็กๆหรือเอื้องผึ้งนะครับถ้าเราแกะเอื้องแกะเป็นดอกกล้วยไม้กลีบเล็กๆที่ใช้ดอกพริกแกะก็ได้ ใช้แครอทหรือ มะละกอดิบแกะก็ได้หรือใช้กระเทียมนะครับแกะเป็นดอกกล้วยไม้แล้วก็ทำเป็นช่อเล็กๆแล้วก็มีใบกล้วยไม้กิ่งเล็กๆอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ครับ
เอาขึ้นสูงแต่ถ้าเกิดเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์ดอกใหญ่ น่าจะอยู่ข้างล่างนิดนึงเพราะบางทีองค์ประกอบของชิ้นงานอ่ะมันไม่เอื้อนะครับต้องระวังด้วยนะครับ